นอกจากเราจะรับผู้เข้าอบรมเนี่ย 14 จังหวัดภาคใต้แล้วเนี่ย generation ในการที่เรารับผู้เข้าอบรมเนี่ยมันยังต่างกันมากเลย คือเราให้ทั้งวัยผู้ใหญ่แล้วก็เยาวชน เข้ามาร่วมกลุ่มกัน จะเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่าง2เจน เราตั้งโจทย์ว่าจะต้องมาเป็นทีม เพราะว่าเราต้องการมีการแลกเปลี่ยนไอเดียแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเหมือนกับการทำงานมืออาชีพ นะคะ เมื่อทำงานเป็นทีมเนี่ยเราก็จะ เหมือนแบบได้แลกเปลี่ยนสิ่งที่เราแตกต่างกัน หรือว่าสิ่งที่เราเหมือนกันมา create ให้เป็นงานหนึ่งชิ้น
แต่ละคนที่เข้ามาน่ะมีความตั้งใจที่อยากรู้หลายๆคนเคยรู้มาก่อนแล้วบ้างคือรู้มาโดยที่ทำเองอะไรเองมาแต่ว่าพอ มันจะมีช่วงที่เป็นทฤษฎีแล้วก็ช่วงที่มีการ present แล้วก็มีการรวมกลุ่มกันนำเสนอความเห็นไปแอบดูแต่ละกลุ่มเขามีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็พยายามที่จะจับประเด็นพยายามที่จะเรียนรู้เพื่อที่จะเอาไปต่อยอดอ่ะอันนี้ดีใจที่ว่าโครงการนี้มันสามารถที่จะทำให้เกิดความคิดเกิดการต่อยอดให้กับคนที่เข้ามาประชุมได้
มันคืองาน
ถ้าไม่มีความขัดแย้งมันไม่เกิดเรื่อง ใช่ไหมอย่างบอกมีเรื่องแล้วมีเรื่องแล้วแปลว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่มันผิดปกติ
อย่างโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่เราร่วมมือกับสมาคมนักเขียนบทละครโทรทัศน์มาอบรมบ่มเพาะให้ความรู้เราเชื่อมั่นในศักยภาพของเด็กและเยาวชน เราทำมาหลายโครงการในการให้เด็กและเยาวชนเนี่ยเข้ามาแข่งขันในการประกวดการสร้างสรรค์สื่อเนี่ย หลายชิ้นงานเนี่ย เด็กทำดีจนเราคาดไม่ถึง ทั้งความคิดสร้างสรรค์ทั้งงาน production เราก็เชื่อเช่นเดียวกันว่าเด็กและเยาวชนที่เข้ามาในโครงการจะมีศักยภาพมีคุณภาพในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่จะต่อยอดไปสู่งานผลิตได้จริง ซึ่งเราเชื่อว่าจะมีอยู่หลายทีมมีอยู่หลายคน
หลากหลายมาก บางคนมุ่งหน้าเพื่อจะเป็นนักเขียน บางคนมุ่งหน้าที่จะเอาวิชาความรู้ไปถ่ายทอดต่อ บางคนยังไม่รู้เลย มาเพื่อทำความรู้จัก บางคนก็อยากพัฒนาตัวเองเปิดโลกทัศน์ ในเชิงทฤษฎีซึ่งมอบให้เขาเนี่ยพยายามจะกระชับให้ได้เวลาที่เรากำหนด เพราะว่าเรามุ่งเน้นที่จะให้เขาทำแบบฝึกหัด ลงสู่การคิดเอง ตัดสินใจเอง วิเคราะห์เอง อันนั้นน่ะคือโจทย์ที่เพิ่มขึ้นจากคราวที่แล้วเรามุ่งหวังที่จะให้เขาได้หลังจากได้ทฤษฎีไปแล้วเนี่ย เขาจะเรียนรู้เพื่อจะเข้าใจมันด้วยการลงมือทำด้วยตัวเขาเอง เพราะฉะนั้นวันนี้สนุกสนานมาก
ทางผู้เข้าอบรมเนี่ยก็น่าจะได้รับความรู้ได้รับทฤษฎีได้รับการวิธีคิดทักษะในการทำสร้างเรื่องให้มันสนุกเล่าเรื่องยังไงให้สนุกตามทฤษฎีจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างผมดูอันเนี้ยผมมั่นใจในตัวผมเองว่า เราได้มีคนนักเล่าเรื่องรุ่นใหม่ เริ่มต้นที่จะมีนักเล่าเรื่องรุ่นใหม่อยู่ในห้องนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับขอให้มั่นใจเถอะซึ่งผมมั่นใจ
แม้จะเป็นโครงการที่จัดขึ้นเพียงแค่ 2 วันนะคะทุกคนแต่มันเป็น 2 วันที่ เต็มไปด้วยเนื้อหาที่แบบมีคุณภาพมากๆ เริ่มจากศูนย์กันทั้งนั้น แล้วคือถ้ามาที่นี่นะคะ เราแบบ process การทำงานว่ากว่ามันจะไปเป็นบทละครที่เราดูกันตามโทรทัศน์อะค่ะ มันต้องผ่านตรงนี้มาก่อน เราคือจุดกำเนิดของเรื่องราวละครทุกอย่างที่จะแบบไปเป็นซอฟต์พาวเวอร์เพราะฉะนั้นโครงการนี้เป็นอะไรที่แบบแก้มแนะนำมากๆว่าควรมาลองค่ะ จะค้นหาตัวเองก็ได้หรือว่าเขียนอยู่แล้วก็ได้อยากจะมาลองฝีมือคือให้ได้สมัครมาเลยค่ะ มันดีมากๆจริง ๆ ค่ะ
นี่จะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กและเยาวชน เรากำลังจะบอกกับสังคมว่าน้องๆเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยเขามีความคิดดีๆ เขามีผลงานดีๆเขามีทักษะดีๆและเขาสามารถทำอะไรให้กับประเทศชาติเนี่ยได้อาจจะมากกว่าที่ผู้ใหญ่คิดด้วยซ้ำ
ขอโชคดีครับ